ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้หนุ่มๆเราก็ไป เตรียมตัวยืนต้อนรับแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นพลายอาร์มนะคะ
เดี๋ยวพอทีมงานนะครับ
โอเคคือมือหมอ
นักเรียนเตรียมทหารนะครับมาถึงนะครับก็จะลงจาก
เอาเสานะ ดากี้อันนั้นพลายดากี้นะคะเราจะไม่ค่อยได้เห็นที่ในช่องเราเท่าไหร่นะคะ
รถนะครับแล้วก็เดินผ่าน
นี่ก็จะเป็นพลายสำเภาทองโอ้มีแต่ระดับพระเอก
ซุ้มช้างนะครับ
มายาวๆนะคะงานนี้
ถือว่าเป็นซุ้มช้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินผ่านช้างมานะครับ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนพระครูประกรรมนะครับ แล้วก็ยืน
เดี๋ยวดูนะคะ
นะครับ
จะเรียง
ยืนรับฟังคำกล่าวต้อนรับนะครับจาก
ยืนกันตรงไหน เชือกนี้จะตัวแดง
ท่าน
หางเผือกหรือเปล่านะคะนี่
รักษาการแทนผู้จัดการโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มาจาก 20 หลังนะคะนี่ พลายดากี้นะคะ
นายถิ่นจอมการนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ท่านได้รับมอบหมายจากท่าน
โอ
ผู้จัดการโค้รงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับให้
อันนั้นจะเป็นพลาย อะไรนะ เอกสิทธิ์เอกสิทธิ์ค่ะ
เป็น
เอกสิทธิ์ด้วยค่ะโอ้งานนี้มีแต่ระดับ
ผู้แทนนะครับ มากล่าวต้อนรับแล้วก็รับคณะ
หางายาวเป็น
นะครับ จากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
เม็ดมาเลยนะคะ
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับวันนี้
มีแต่ระดับพระเอกนะคะชั้นแนวหน้าเลยนะคะ นู่น ทางฝั่งนี้จะเป็นทีมงานหนุ่มเสกนะคะ
เสร็จจาก
ทั้งพลาย
ที่ท่านรักษาการกล่าวต้อนรับนะครับ
หนุ่มเสก <coughs>
ก็จะเป็นพิธี
นำทีมโดยพลายหนุ่มเสกนะคะ
การ
พลายแซมสั้นพลายทองคำ
บวงสรวง นะครับไหว้
พลายสีทับไทยแล้วก็พลายทองเงินนะคะ
พระครูประกรรมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวช้างเราเคารพนับถือนะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพลายสำเภาทองนะคะพลายอาร์ม
ก็จะนำโดยท่าน
พลายดากี้พลายเอกสิทธิ์แล้วก็
หมอเท่านะครับ
พลาย
แล้วก็ท่าน
ป๋องนะคะ
หมอช้างนะครับ ที่อาวุโสนะครับ เป็นผู้ นำทำ
โอ้เนี่ยหมดหันหน้า
พิธีการนะครับ
หากันเลยนะคะ ป้าเอ้ยรถตู้นะจูแล้ว
ตอนนี้นะครับรถขบวนทีมงานนะครับก็ได้เข้ามานะครับ
ป้า
ถ้าท่านมองไปทางบริเวณประตูทางเข้าของโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็นนักบวยบอกนะ
ท่านก็จะเห็นขบวนรถบัสนะครับของ
แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณเป็นใครจากไหนอะ
สวัสดีครับ เป็นเจ้าหน้าที่โครงการโคชอาณาจักร
นักเรียนเตรียมทหารนะครับ
อ๋อนึกว่าดารามา
ได้ เดินทางมาวันนี้มาทั้งหมด นะครับ700 กว่านายนะครับ
โอ้
รวมทั้งผู้บังคับบัญชานะครับ
ทหารใช่ไหมหัวหน้า
ระดับสูงก็
โรงเรียนเตรียมทหารชั้นปี
โอ้โรงเรียน
รวมๆแล้วประมาณ
ที่2
เตรียมทหารเขาจะมาทำอะไรคะ
800 นายนะครับรถบัสทั้งหมด
นะครับ วันนี้ต้อนรับ
10 คันนะครับแล้วก็มีรถนำขบวนรถทีมงานอีกนะครับ
นักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ 791นายครับมาศึกษาดูงานครับ
เขาจะมาทำอะไรศึกษาดูงานโอ้
ใช่ครับ เป็นนักเรียนชั้นปี2ครับ
อ๋อ หล่อๆไหม
ยังไม่ทราบครับ
ค้างความรอไว้ก่อนนะ โอ้ นี่มาแล้วนะคะนี่ รถหลายคันมากเลยนะคะ โรงเรียนเตรียมทหารนายร้อย
ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับทาง โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ มี รถนำขบวนนะครับ
กว่า800นายนะคะน่าจะลดเยอะพอสมควรนะคะ
ลืมซื้อช่องของเรา
เราจะมาดูนะคะว่ามีกี่คันนะคะนายร้อยบอกเขาเรียกนายร้อยบอกค่ะ
โรงเรียนเตรียมทหาร
เตรียมทหาร
ชั้นปีที่2
โรงเรียนเตรียมทหารนะคะ
มันก็ออกขาวแล้วตรงนี้ เฮ้ยมันออกขาวเยอะ
โอ้โหนะครับมี น้องๆนะครับ น้องช้างพลายบุญส่งกับพังอรไทยนะครับสาวสวยกับหนุ่มหล่อนะครับมาต้อนรับนะครับ
โยมองใดล่ะ อ๋อ
คู่หวานหวิวคู่สวีทนะครับวันนี้
เราไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบุญส่งกับน้องอรไทยยืนรอตรงไหนนะคะ หน้าพระครูประกรรมเหรอ เป็นผู้สาวผู้บ่าวนะคะโอ้ สมกันมากเลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ถึง ตากล้องนะครับตากล้องโครงการนะครับเชิญบริเวณหน้าที่ผู้บริหารครับ
น้องอรไทยแล้วก็ น้องบุญส่งนะคะ
ตากล้องโครงการครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปดูนะคะ โอ้นักเรียนเตรียมทหารลงมาแล้วนะคะ โอ้หุ่นมาตรฐานนะคะ <coughs> หุ่นมาตรฐานมากนะคะเพราะว่า ต้องเป็นระเบียบนะคะโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ
ลงจากรถกันแล้วนะคะ
ดูนะ700-800 คนเนี่ยจะเยอะขนาดไหนคะ
นักเรียนที่มาถึงนะครับขยับมาอีกครับขยับมาให้มันถึงเสาไฟข้างหน้าครับเดี๋ยวมันจะล้นนะครับ วันนี้นะครับโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางทีมงานนะครับโรงเรียนเตรียมทหาร
โอ้ รถหลายคันมากเลยนะ
นะครับ
แม่นสิ10 20 คันใดเนาะ
ได้ ให้เกียรตินะครับเข้าชมกิจการนะครับการดำเนินงานของโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มันสองฟังเลยได
แม่นบ่
มันสิ20 กว่าคันได้
ประมาณนี้
โอ้ เอาละครับไม่ดูแล้วไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ
เยอะมากเลย
ถ้าสมมติว่ามีลูกเต้าในนี้คงหาไม่เจอนะ
หาไม่เจอแล้วค่ะเยอะมากเลย
หน้าตาทรงผม แต่งชุดเหมือนกันนะ
ประมาณ700คนได้ไหม
700กับ800 คนค่ะ
ประมาณนี้นะ
ตอนนี้ยังลงจากรถมาไม่หมดนะคะยังทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
วันนี้นะครับ ช้างพลายนะครับพ่อพลายของเราทั้งหลายที่มีความสง่างามนะครับเป็นช้างที่
ส่งถึงงานมั้ง
มีเอกลักษณ์นะครับประจำโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ มายืนต้อนรับนะครับ น้องๆนะครับจากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับน้องๆนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่2นะครับรุ่นที่62นะครับจำนวน700กว่านายนะครับวันนี้
700 กว่านายนะคะ
พี่ช้างนะครับถือว่าเป็นพี่ช้างนะครับเพราะว่าดูแต่ละเชือกแล้วที่ยืนตรงนี้ก็
นี่นะคะไปดูข้างหน้านะคะ
อายุรวมๆไม่น่าจะต่ำกว่าตัวละ30
ดูงาช้างไปด้วยนะคะแล้วก็ผ่านไป
ปี นะครับ ก็ได้ให้เกียรติมายืนนะครับต้อนรับ น้องๆนักเรียนเตรียมทหารที่มาชมกิจการมาชมช้างนะครับเข้ามาชมพื้นที่ของโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ดูช้างงาแต่ละเชือกนะคะสง่าทั้งนั้นนะคะ นักเรียนนะคะพอนักเรียนทหารเดินมาก็จะผ่านหน้าช้างเรานะคะ หนุ่มสาวเราก็จะนะคะ ยืนคู่กันอยู่นะคะนี่ สาวอรไทยกับหนุ่มบุญส่งนะคะ เหมาะสมกันมากเลยนะคะ
เป็นลูกสาวสวยของเรากับหนุ่มหล่อนะคะ
<laughs>
มายืนรอที่หน้าครูประกำนะคะนี่ค่ะ
ยืนรอหน้าพระครูกรรมนะคะ
นี่ค่ะเหมาะสมกันมากเลย
<laughs>
ดูค่ะ
สูสีเลยค่ะสูสีอรไทยจะสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะคะจับมือกันไว้ด้วย <laughs> คน
ดู
น่ารักมากเลยนะสงสัยจะรักกันแล้วนั่นนะ
ชอบกันแล้วนี่
คน
มาคู่บ่าวแล้ววะนี่ลูกสาวแม่นี่
จับมือกันนั่น
ดูเหมือนว่าลูกสาวแม่จะชอบหนุ่มแล้วนะคะ ชอบหนุ่มรอบุญส่งแล้วนะคะตอนนี้
อรไทยจะสนใจบุญส่งแล้วเอาจับมือกันเอาบุญส่งอยากจับมือแล้วนะ
ครับก็ ทางวันนี้นะครับทางโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเราก็ได้ต้อนรับนะครับนักเรียน
ร่วมมือกันทำงานนะคะวันนี้นะคะ โอ้น่ารักมากนะคะ
เตรียมทหารนะครับจาก สถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับน้องๆทั้งหลายนะครับน้องๆเตรียมทหารรุ่นที่2ชั้นปีที่2รุ่นที่62ทั้งหลายนะครับเดี๋ยว ตอนน้องๆจัดแถวนะครับพี่ก็จะคุยรายละเอียดถึงโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์ของเราให้น้องๆฟังนะครับพอสังเขปเกริ่นนิดหน่อยนะครับก็โครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจัดตั้งขึ้นโดยพระราชสวนีของสมเด็จ
ตอนนี้ก็จะยืนรออยู่นะคะรอน้องทหารจัดแถวกันอยู่นะคะ
พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถ
มาดูความน่ารักของสองเชือกนี้กันนะคะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านมีพระราชสวนีให้
จูจีกันอยู่นะคะนี่
เราจัดตั้งเพื่อรองรับนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของช้างที่ไปเดินเร่ร่อนในเมืองนะครับโดยท่านเล็งเห็นนะครับหรือมองเห็นปัญหาที่มีช้างไปเดินนะครับเร่ร่อนตามถนนนะครับสร้างความลำบากให้ช้างนะครับก็ท่านก็ให้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นนะครับเพื่อดูแลช้างแก้ปัญหาช้างในเมืองหลวงนะครับโครงการของเรานะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด
ตอนนี้ก็ เดินขบวนมาแล้วนะคะอย่างพร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะ
3,000 ไร่นะครับมีช้างที่อยู่ภายในโครงการจำนวน200
โอ้โห
เชือกนะครับตอนนี้นะครับ
เยอะมากเลยนะคะนักเรียนเดินมาแล้วนะคะ
จะเดินผ่าน พบหลายหลายเชือกนะคะ
โอ้ ดูงา สวยงามมากเลยนะคะขบวนเดินพร้อมเพรียงกันมากนะคะ เอา พร้อมเพรียงมากนะคะดูสิ ทั้งแขนทั้งขานะคะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน
น่าจะมีการ
ผู้บังคับการกรมนะครับ
บวงสรวงเส้นพระครูประกรรมนะคะข้างหน้าโดย
แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับ
หมอช้างนะคะ คุณปู่ตุ้ยนะคะวันนี้
ระดับสูงนะครับ ทุกท่านนะครับ พร้อมกันที่วงเวียนพระครูประกรรมนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงแค่นี้นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
เรียนเชิญครับ เจ้าหน้าที่โครงการทุกท่านครับ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ